เดี๋ยวจะปลูกใส่ตรงเนี้ย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ากระถางนี้หอมบัวเลยหรือว่า หอมมีดอก เนี่ย ถอนออกมาแล้ว รากอยู่ด้านนี้ ไม่ได้รดน้ำหลายวัน เดี๋ยวจะปลูกใหม่ อ๋ออันนี้เป็นหอมมีดอกหอมลำปางหัวสีแดง นี่ หอมลำปาง สีแดง เดี๋ยวตัดรากออก ปลูกใหม่ ตัดรากออก ถ้าเป็นสีแดงๆอย่างนี้หอมมีดอกนะคะที่บ้านจะเรียกหอมลำปางหัวแก่แล้วสีแดง ก็จะตัดออก ชึบ เนี่ยเอาใบไปทำกับข้าว นี่ก็แกะออกปลูก ถ้ามีคู่แบบนี้ไม่ต้องตัด ไม่ต้องแบ่งปลูกลงได้เลยเนี่ยอันนี้มี2อัน เนี่ย เราจะเอาออกปลูกใหม่เพราะว่ากระถางนี่มันเล็กมันแน่น เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาดินออกก่อน ถ้าเป็นหอมลำปางก็จะแยกปลูกอีกกระถางหนึ่งไป ชึบปลูกเลย อันนี้ปลูก หอมไม่ชมนะ เพราะว่าแม่ใหญ่แอกบ้านสวนชอบ สวนหอมบัวอุ้ยมันใกล้ไป เอาไว้พรวนดินบ้างนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นอีกกระถางนี่กระถางหนึ่งเนี่ย ไม่รู้จะออกได้ไหม นะ ลุ้นไว้ โหรากตึมเลย ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่ค่อยได้รดน้ำ อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นหอมบัวเลยหรือว่า หอมมีดอกอ๋อกระถางนี้ก็หอมมีดอกนี่หัวแดงๆมาแล้วแม่ใหญ่เห็นแล้วหัวแดงๆมา นี่รากเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปดูหอมเลย โอ้โห เดี๋ยว ขอตัดรากออกก่อน เห็นไหมเนี่ย ผู้ชมเห็นไหม เนี่ย ตัดใบออกมันสะดวกยิ่งปลูกช่วงเนี้ย ลมพัดแรงดีนะคายน้ำ เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยปลูกแล้วเขาก็จะหัวโตเท่านี้แหละไม่มีหัวใหญ่มากกว่านี้ แล้วก็แกะปลูกเลย แกะเลยเนี่ย ปลูกไปเรื่อยๆเราจะได้มีหอมเยอะๆอันนี้เอาออกไปไว้เนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปตากแดดหมักให้มันแห้ง สนุกกับการปลูกเลยนะ สนุกกับการปลูก เอาแต่พอตั้งดิน เวลารดน้ำอย่าให้ล้ม วันนี้แหละวันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือ จัดไปเลย เหลืออีก3ไหนล่ะวางไว้ไหนล่ะเมื่อกี้เนี่ย วันนี้ปลูกผักค่ำหน่อย เพราะว่า กลางวันไปทำงานอย่างอื่น นี่เสร็จแล้วก็รดน้ำให้เปียกๆนะคะ นี่เอง ก็ได้ผักกินแล้ว อันนี้ใบก็ เอาไปไว้ทำกับข้าว จะเก็บไปไว้ทำกับข้าวนะ รากเยอะมากเลย อันเนี้ยดินที่อยู่ในกระถางเก่าก็จะเอามาตากแดดหมักไว้แบบนี้แหละนะคะ วันหน้าก็จะได้ใช้อีกนะคะ เดี๋ยวพาอันนี้มาชมหอมบั่วเลย หัวขาวๆ ปลูกได้ 3-4 วันแล้ว เนี่ยก็จะประมาณนี้ พามาถ่ายช่วงเย็นๆนะค่ำหน่อยนะ นี่ทั้งหมด สวนก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ปลูกสวนไปเรื่อยๆหอมบัว เนี่ย ใครชอบหอมบัวก็ปลูกไปนะคะโน่น ชุดโน้นกำลังติดแล้วข้างไกลเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเนี่ยพามาดูใกล้ๆพวกเนี้ย เต็มหมดเลย อันนี้ปลูกใหม่ๆแม่ใหญ่ปลูกเอาไว้ ปลูกใหม่ๆทั้งนั้นนะพวกนี้นะ เนี่ยตอนเก็บไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูหรอก ก็คือเก็บไปแล้วก็ปลูกทดแทนแค่นั้นเองเจอกันคลิปใหม่นะคะ